สวัสดีครับออมเล็ตสวัสดีครับเนี่ยน้องเฌอเบ็ททำอะไรไม่รู้นุ่นออมเล็ตวันนี้อาโอมีภารกิจมาให้ออมเล็ตนะไปช่วยอาโอตามหาของในเซเว่นอย่างหนึ่งโอเคไหม ไปของอย่างนั้นก็คือ ของอย่างนั้นคืออะไรรู้ไหมใครช่วยอาโอหาได้อาโอจะพาไปร้านยายไปซื้อขนมนะไปตามหาไม้จิ้มฟัน รู้จักไม้จิ้มฟันไหม
รู้จัก
ไปไม่ใช่ไม้แหลมนะไม้จิ้มฟันนะ เอาเอาเอาล้มล้มอุ้ยผักอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยร้องไห้เสียใจเลยครับวิ่งโอ้ยไปไป ไปโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไปนู่นแล้ว จะลื่นอีกแล้ว ใครหาไม้จิ้มฟันเจอโอพาเป็นร้านยายไปซื้อขนมนะครับ นี่ครับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแยกกันหาอยู่ครับคนละฝั่งครับห้ามวิ่งนะคะ มันมีไม้จิ้มฟันอะ
เออเดี๋ยวเอา
เออเอาตามต้องตามสักคนหนึ่งนะครับ หาเฮ้ยเจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า มันมี
ไหนใบหน่อย
ไม่บอกหรอกถ้าใครมีไหวพริบก็ฉลาดนะเราไม่รู้ก็ต้องถามนะ ฉลาด พี่ออมเล็ตเขาไปถามนะแต่น้องเฌอเบ็ทเขาเจอแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยทิ่มทิ่มตา
นี่ไม่เหมือนกัน
ทิ่มตาบอดแล้วอ่าโอเคหยิบเอาเอานี้เอาแบบเอาแบบเป็นอย่างนี้
เอ๊ะอะไรได้
แต่ว่าน้องเฌอเบ็ทเป็นคนเจอก่อนไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าทำภารกิจเสร็จทุกทั้งคู่นะเดี๋ยวเอาพาไปร้านยายไปซื้อสติกเกอร์วันวาเลนไทน์นะโอเคไหมโอเคไหมคะโอเคไหมซื้อไปให้เลนนอนดีกว่าโอเคไหมเขินเขินเขินทำดึงทำดึงหน้าโอเคไปจ่ายตังค์ครับ และนี่นะครับน้องเฌอเบ็ทก็เป็นคนมองก็ถือว่าทำภารกิจสำเร็จนะพี่ออมเล็ตก็เป็นคนเลือกอันที่เอาต้องการนะครับโอเคเราไปเจอร้านคุณยายนะครับ และนี่นะครับหลังจากที่เราไปทำภารกิจสำเร็จนะครับ อา โอ ก็จะมามอบรางวัลให้กับพี่ออมเล็ตและก็น้องเฌอเบ็ทนะครับโดย อา โอ จะมีเงินให้สามสิบบาท <laughs> ไปเลย
คนละสามสิบ
คนละสามสิบที่ไหนเล่ามีสามสิบบาทไปแบ่งกันเอง
แบ่งคนละกี่บาท
แบ่งแบ่งให้เฌอเบ็ทยี่สิบออมเล็ตสิบบาท <laughs> แล้วแต่นะครับแบ่งเท่าไหร่กันก็ได้นะครับ อุ้ย อุ้ยใกล้จะวัน อันนี้แล้วนี่วาเลนไทน์ใช่ไหม ซื้อสติกเกอร์ไปติดให้หนุ่มดีกว่าเอาไหมติดให้หนุ่มๆเอาไหมติดให้ใครคนแรกเลย
เลนอน
แล้วเอาเลยติดให้ใครคนแรก ติดให้ใครคนแรก
ฮะ
ติดให้ใครคนแรก
นี่นิว
โอ้ยไม่มีใครติดให้อาโอกับพ่อเอ็มแม่อุเลยอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆเนี่ย
เอา ติดให้เอาโอ
ดูสิ
ทำไมเอาวันนี้เชอ
เอาไหมแล้วแต่น้องค่ะน้องอยากเอาไหนก็ดึงเลยสิบห้าบาทนะ ดึงได้ไหมพี่เอ็มดึงให้น้องดีกว่าไป
เอาอันที่สอง
หนูก็เอาอันบนสิมันเหมือนกันมันเหมือนกันค่ะหยิบอันบนได้ เหมือนกันไหม ดูแต่เอาดูให้มันเหมือนกันไหมเหมือนกันค่ะดึงอันนี้เลย และนี่นะครับพี่ออมเล็ตเอาสีแดงไปเลย สติกเกอร์หัวใจเบอร์เริ่มเลยครับ ดูสิ ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้ว เฮ้ยดูน้องเฌอเบ็ทดูน้องเฌอเบ็ท เก้าอี้โยกเก้าอี้โยกโอ้ยโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ อะไรอ่ะพี่ออมเล็ต
มีพี่กระต่ายด้วย
อุ้ยขนมใหม่ อุ้ยน่ารักมากเลยครับทุกคน น่ารักมากเลยอ่าพี่ออมเล็ตรีบเลือกเลยครับ ออมเล็ตน้องเจอเฟรนช์ฟราย น้องเจอเฟรนช์ฟรายเลยทุกคน
แมคโดนัลล์
น่ารักมาก
อะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมีแต่ขนมใหม่ๆครับตื่นเต้นกันทุกคน ดูสิ อะไรอะเฌอเบ็ท
เราได้อันนี้
ล่าเถียวเหรอหมาล่าม้วนนะทุกคน
หมดแล้วอ่ะ
อุ้ยกี่บาทครับเนี่ย เอาไหม
บอกยายก่อน
เอาว่าน่าจะสิบบาทนะเนี่ยไปถามคุณยายสิปะ ถาม
ยายนี่กี่บาทห้าบาท
ห้าบาท
อ้าว
ห้าบาทเอาไหม
ซื้อให้พี่หน่อยได้ไหม
เผ็ดนะเอาเอาเล็ตครบแล้วเหรอ
ใช่ครบแล้วเดี๋ยวพี่ให้นี่
อ๋อเล็ตหยิบสติกเกอร์โอโอคิดว่าเอามาอันเดียวน่าจะหยิบตั้งสามอันเอาซื้อแบ่งพี่ไหมเดี๋ยวพี่เอาสติกเกอร์ให้แลกกันนะโอเค
เอาแล้วอยู่แล้วไม่ได้อีก
หนูได้อีกอย่างหนึ่งสิหนูเอาอย่างหนึ่งไปเอาอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อันนี้ต้องหนูหนูต้องซื้อให้พี่ด้วยเพราะพี่เขาจะเอาอันนี้
เอาขอดมก่อนเหมือนกัน
ขอดมก่อน
อ๋อหนูเอานี้งั้นหยิบไปสองอันเลยค่ะงั้นหยิบไปสองอันเลย โอเค อ่ะออมเล็ตเอาสติกเกอร์ไหนให้น้อง จะสลับไหม
ออมเล็ตบอกว่าออมเล็ตแบ่ง
แบ่งอ่ะแล้วแล้วแต่ว่าน้องให้ออมเล็ตหมดอ่ะออมเล็ตต้องแบ่งกันสิต้องแลกกันสิ
ไม่เอาละ
งั้นอ่ะพี่พี่ไม่เอาอันนี้ได้หนูเก็บไปเลย หนูเอาแค่ของหนูคนเดียว
ได้อีกแล้ว
อ่าเนี่ยหนูไปซื้ออย่างหนึ่งเลยไม่ต้องซื้อให้พี่ออมเล็ตแล้ว พี่ออมเล็ตเขาฉลาดนะครับแบ่งน้องสติกเกอร์แค่ครึ่งเดียวแต่ว่าน้องอ่ะเอานี่ให้พี่เล็ตหมดเลยซึ่งอาโอคัดค้านนะครับไม่ยอมเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมเข้าใจไหม เดี๋ยวหกคราวนี้ชดใช้เองนะโอไม่ชดใช้แล้วนะ
จะหกได้ไงอ่ะโอ้มันไม่เปื้อนบ้านมันเป็นดินมา
เดี๋ยวก็รู้ อ่าเดี๋ยวตกก็รู้เดี๋ยวตกก็รู้ร้องไห้โอ้หนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูขอโทษ <laughs> อ่าเฌอเบ็ทไปดึงเลยครับ
แต่หนูชอบไดโนเสาร์
อุ้ยไดโนเสาร์เหรอห้าบาทใช่ไหมโอเค
นี่ด้วยนี่ด้วยไดโนเสาร์
อุ้ยเลนอนชอบ <laughs> โอ้ยเอาใจผู้ชายกันแล้วโอ้ย
เราชอบเลนอนก็ชอบเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทก็ชอบเลนอน
โอเค ไว้ใจ
คลิปนี้ขอจบ
ชอบแบบเพื่อนชอบแบบเพื่อน
ไม่ออมเล็ตบอกว่า
ยุอย่ายุน้องสิไปถามพ่อเอ็มก่อนอนุญาตหรือเปล่าถามให้อู้ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์นะครับ และนี่นะครับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทก็ได้ของเอาไปให้หนุ่มๆวันวาเลนไทน์แล้วนะ <laughs> โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
ออมเล็ตออมเล็ต กดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย